สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบทในช่วงบ่ายของมือวันที่ห้าเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะในคลิปนี้ปู่เล่าฝันแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของปู่วัดป่าอุดรนะคะหลังจากงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่เข้าโค้งโค้งแรกนะคะโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายนะคะโค้งแรกเนี่ยปู่ละไหมากเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็โค้งสุดท้าย กะเข้ามาเป็นตัว อ่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางความฝันของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ <laughs> มาถามข่าวสินี่ค่ะปู่มันมันสิวันพาแล้วเขาหน่อยก็เลยมาถามมันไกลแล้วย่านปู่บ่ฝันก็เลยมาถามมื้อนี้ค่ะปู่
แล้ววันพระ
มื้ออื่นบ่คะ
แม่นมื้อนี้วันที่ห้ามื้อวันที่หกก็วันพระ
นั่นแล้วเขาหน่อยก็เลยมาถามก่อนค่ะเพราะว่าวันพานี่ปู่สิบ่ฝันแน่เนาะค่ะปู่
ก็ฝันเมื่อคืนนี่แล้ว
ค่ะ
มาทับถือมือวันนี้
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันเห็นเมื่อคืนเมื่อคืนก็เมื่อวานแม่นเมื่อวานเมื่อวานก็ฝัน
ค่ะ
เมื่อคืนก็ฝัน ถ้ามันสิเป็นบนเป็นลางมารู้แล้วบัดนี้
ค่ะ
แต่ว่าลักษณะฝันแบบนี้นี่ ฝันฝันแบบ เห็นพี่เห็นน้องสิมันแม่นนะ
อืมค่ะปู่
แต่ผู้ฝันเห็นพี่เห็นน้องสิมันจะแม่น
ค่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วฝันเห็นผู้ลูก
ค่ะ
อันนี้ผู้ลูกผู้ลูกเพิ่นผู้เคยฝันเห็นเพิ่นนะ
ผู้ลุงผู้นี้
ฝันเห็นเพิ่น
ผู้ผู้ลุงผู้นี้เคยฝันเห็นนี่สิมีหาดิเนาะค่ะปู่ผู้ใดคะ
มีหกเป็นหกเพิ่นเป็นหก
มีโอ้มีหก อ๋อค่ะค่ะ
เออเพิ่นเป็นหกผู้เป็นผู้จังว่าเป็นหา
ค่ะ
น้ำของเพิ่นมันจะเป็นหก
ค่ะ
เพิ่นนั่น เอาสามล้อแกอย่างมาโบกก็จะกี่เทใส่ทางนี่ไหม
ค่ะ
เอาเทเทเห็นทางนี่ไหม สามล้อสามล้อแกคันมันขี่ไปนั่นละคันมันขี่อันพาปูไปล่ะ
ค่ะ ค่ะ
พาพาปูไปหาหมอจะปูปวดขาไหม
ค่ะค่ะปู่
ละท่านนั่นแหละแต่ว่ามันมีตัวเลขอยู่ได้สามล้อคันนั้นก็เลยมันมันจำไม่ได้
อืมโอ้ปู่บ่ได้โทรไปถามเพิ่นเนาะค่ะ
อืมบ่ได้โทรไปถาม แต่ว่ากันผู้เขาเห็นแต่เขากับผู้เห็นสามล้อมันจะเป็นแต่ สามศูนย์แต่เขา
อ๋อค่ะปู่
มันเห็นสามล้อมันจะเป็นตัวที่สามศูนย์
ค่ะ
งวดนั้นเขาเจ้านั่งไปสองคนหรือเท่าไหร่กับสองคนหรือสามคนมันงวดนั้นก็มันมันออกสองศูนย์ที่งวดนั้นเลยนั่งไปสองคน
ค่ะ
เป็นสามดอกงวดนั้นก็เลย
ค่ะ
ปกติแล้วสามศูนย์มันออกสองศูนย์บ่งวดแม่ง งวดนี้ก็เห็นสามล้อเพิ่นก็จังที่ เฮ็ดทางนี่ล่ะเฮ็ดทางแล้วก็เพิ่นแก่หยังมาแล้วก็ที่ดำลงใส่ทางนี่ล่ะ
ค่ะ
สามล้อ เห็นเพิ่นแต่ก็ก็เป็นหกเห็นผู้ลูกนี่ก็เลย
ค่ะ
สามล้อมันก็เป็นสามล้อแต่ว่าสามล้อมันเป็นสามศูนย์
ค่ะ
มันตีนั่นนะสามล้อ
ค่ะ
มันคือคันเป็นตีเพิ่นก้อนมันสิเป็น หก สามศูนย์เนาะ
ค่ะ
หกสามศูนย์
ค่ะ
หกสามศูนย์สองตัวก็ที่เป็นหกหกสามนี่เลยสามล้อ
หกสามสิคะ
หกสามศูนย์แล้วก็ที่หกสามนี่แหละ
ค่ะ
บัดเมื่อคืนนี้บัดนี้เมื่อคืนนี้มาคนละคืนกันเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันเมื่อคืนว่านนี่วันนี้ผู้ลูกนี่
ค่ะ
แต่ว่าผู้เขียนไว้ดีผู้ตีไว้ว่ามันว่ามันมีเมียเพิ่นนำเด้ผู้เลยตีสี่สี่หกสามเด้สามตัว
ค่ะ
นี่สี่หกสามผู้ตีไว้นี่
ค่ะ
เออว่าตีมือนี่ก็ตีหกสามศูนย์นำนี่ละตีไปสองคู่
ค่ะ ค่ะ
อืม อันอันมือนั่นนะ
ค่ะ
ผู้เขียนไปอยู่นี่เออ สี่นี่มาจากไสสี่นี่คือเห็นเมียเพิ่นนำแหม
โอ้เมียเมียเพิ่นกลับไปนำติคะ
เมียเพิ่นเมียเพิ่นมีนำผู้ก็เลยว่าต้องนำเมียเพิ่นนั่นใส่นำเลยเป็นสี่หกศูนย์อันสี่หกสามนะ
ค่ะ ค่ะ
สามล้อมันก็เอิ้นสามอยู่แล้วนะแต่ว่าตัวผู้ตีมือนี่ผู้ตีหกสามศูนย์เพราะว่ามัน มันเคยสามล้อนี่มันเคยเป็นสามศูนย์นะ
ค่ะ
ก็เลยที่สองคู่เป็นสี่ หกสามแล้วก็หกสามศูนย์
ค่ะ
สองตัวกับหกสาม
ค่ะ
หกสามสามหกเลยเป็นครับเอาเนาะ
ค่ะ
เขียนหลายตัวมันสิว่าหลายตัว
ค่ะ
บัดนี้เมื่อคืนนี่บัดนี้
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ ฝันเห็นรอดกัน เฮียนหลังอยู่บ้านปู่น่ะหลังหลังหนังหน้าวัดน่ะ
ค่ะ
หลังของผู้พ่อผู้แม่หลังปู่เคยอยู่มาแต่ใดน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เห็นน้องสาวเห็นน้องสาวผู้นี้ละ
ค่ะ
เห็นน้องสาวผู้นี้จำได้ว่ามันเคยออกตัวไหน
สิบสี่ค่ะปู่
นั่นล่ะ <laughs> เห็นน้องสาวผู้นี้มันสิเคยออกตัวนี้งวดที่เขาบอกเปิดไปเบิ่งในน้ำสางใกล้ๆมันออกสามตัวเห็นบ่งวดนั้น
ค่ะ
งวดนั้นมันออกอีหยัง
อุ๊ยโอ้ยขะน้อยลืมเลยค่ะปู่
มันออกเดี๋ยวผู้เบิ่งอยู่ดีก็ผู้เคยเขียนไว้อยู่คันมันเห็นน้องสาวตัวนี้งวดนั้นมันออกอีหยังวะเห็นน้องสาวนี่เห็นน้องสาวงวดนั้นมันออกศูนย์สี่หนึ่งงวดนั้นเพิ่นเอิ้นเขาเอิ้นไปอยู่เรื่องอยู่น้องสางงวดนั้น
ค่ะ
น้องสางมันเป็นศูนย์น้องสาวนี่มันสิเป็นสี่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
งวดนั้นมันออกศูนย์สี่หนึ่งงวดที่อันเขาเอิ้นไปเบิ่งอยู่น้ำสางนะผู้ผู้ยืนอยู่ไกลเนาะ
ค่ะ
เห็นเขาเขาว่ามาพี่มาพี่อันมาเบิ่งอยู่พี่ว่าซั่นว่าเขาเอิ้นไปเบิ่งน้ำสางไหม
ค่ะ
วันนั้นมันออกตรงๆเลยศูนย์สี่หนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้มันบ่มีน้ำสางมันมันเป็นบัดนี้อันเห็นเห็นน้องแล้วบัดนี้เห็นเล็กน้อยน้ำเนี่ยบัดนี้ย่านผู้ว่าตีได้หนึ่งสี่ไรเห็นเล็กน้อย
ค่ะ
เล็กน้อยนั่นมันอยากกินหมักทุเรียนทุเรียนมีในหนึ่ง
อืม
เล็กน้อยอยากกินหมักทุเรียน
ค่ะ
เจ้าหมักทุเรียนมาแต่ไหนก็บ่รู้คือกันในความฝันนั่นน่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยกินหมักทุเรียนมีในหนึ่ง
ค่ะ
เด็กน้อยน้อยๆเด้เด็กน้อยน้อยๆเพราะกำลังที่หัดยางนี่ล่ะ
ค่ะ
เป็นเห็นเห็นเห็นแบบเด็กน้อยนะ
ค่ะ
แต่เขาแม่นแม่นมาเห็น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 น้องสาวคนนี้มันก็มีมีแต่สี่หนึ่งอยู่แล้วนะ
ค่ะ
มันแต่มีแต่สี่หนึ่งหนึ่งสี่อยู่แล้วนะบัดนี้ปู่ว่าบัดนี้เพิ่นเลยว่าให้มาเห็นเด็กน้อยนะยันว่าเอาสี่หนึ่งใส่ไร
ค่ะ
เห็นเด็กน้อยเด็กน้อยมันจะกินทุเรียนมีทุเรียนในหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยแปลใส่กันกันมันเป็นสามตัวมันสิเป็นตัวไหนเห็นน้องสาว
ค่ะ
แล้วก็มีเด็กน้อยกินทุเรียนในหนึ่ง
เด็กน้อยเด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายเหรอคะปู่
อันนี้บ่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายจะว่าเป็นเด็กน้อยรู้แต่ว่าเป็นเด็กน้อย
เด็กน้อยก็สิบ่เป็นหนึ่งหั้นบ่ค่ะปู่
มันทุเรียนอีกดีบัดนี้ทุเรียนในหนึ่ง
บักทุเรียนในหนึ่งก็สิบ่เป็นหนึ่งคือเก่าหั้นบ่ค่ะปู่สิบ่เป็นหนึ่งหนึ่งบ่ค่ะปู่
จังว่าจังว่าผู้ว่าแกก็เห็นน้องสาวนี่มันแต่ว่ามันก็มาบนน่ะเด้คนนั้นเห็นอยู่น้องสาวมันยังออกสามตัวแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
วันนั้นมันยังออกสามตัวมันยังออกกันศูนย์สี่หนึ่งหวดมันเอิดไปเบิ่งน้ำสางนั่นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้มีเด็กน้อยเด็กน้อยจะกินมะทุเรียนแต่ว่าที่แน่ๆนี่ก็จะสี่หนึ่งล่ะแน่นอนสี่หนึ่งหนึ่งสี่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะค่ะ
เมื่อมันเพิ่นยันผู้เห็นน้องสาวนี่ยันว่านั่นนี่บ่เพิ่นได้เอาปรากฏไว้เด็กน้อยให้กินทุเรียนนะ
ค่ะ
เด็กน้อยทุเรียนก็ในหนึ่ง
ค่ะ
ก็ที่เป็นมันเป็นจังจังได๋ก็ต้องตีสี่หนึ่งอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวนี่สิตีเป็นสามตัวว่าซั่นเพิ่นจังให้มีเห็นเด็กน้อยนำแต่เก่าผู้เห็นน้องสาวอยู่แล้วมันก็ปกติสี่หนึ่งอยู่แล้วฝันเห็นน้องสาวนี่ก็เลย
ค่ะ
ปล่อยมันจังไดมันต้องเป็นสี่หนึ่งว่าแต่มันเดินไปเบิ่งน้ำสางมันก็เลยเป็นศูนย์สี่หนึ่งว่าแต่มันออกสามตัวเลยล่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้นี่เห็นน้องสาวเราก็มาเห็นเด็กน้อยกินทุเรียนในหนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
หรือมันสิเป็นสี่หนึ่งหนึ่งบอก
คืออยู่เด้ค่ะปู่
กันมาสามตัวที
ค่ะ
อันมีสามตัวเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือความฝันนี่ก็เลยแปลใส่กันนั่นแหละว่าไอ้ที่เพิ่นแปลแปลใส่นั่น
ค่ะ
อืมพอมันสิเป็นบนเป็นลางกับบ่รู้นะเพราะเพิ่นก็บ่ได้ว่าเป็นบนเป็นลางเพราะว่าปู่ในความฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาแปลใส่กันนั่นล่ะเพราะว่าบางทีมันก็ดวงมีก็อาจจะเข้าสามตัวแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อาจจะดวงมีอาจจะได้สามตัวคือจะงวดอันศูนย์สี่หนึ่งนั่นแหล้ว
ค่ะปู่
เห็นน้องสาวยามใดนี่มันจะเป็นแต่เลขตัวนี้เห็นน้องสาวนี่มันจะเป็นแต่สี่หนึ่งหนึ่งสี่รวดนะคือจังผู้ฝันเห็นพ่อใหญ่อันนี่ล่ะ
พ่อใหญ่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ติ
ฝันเห็นพ่อใหญ่ เออพ่อใหญ่เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ล่ะ
<laughs>
แต่จังซี่ล่ะเขาจะสองตัวพ่อใหญ่นี่เห็นยามใด
อืม
บ่เคยได้สามตัวจักเที่ย
ค่ะ
มีหมฟังหนึ่งหั่นล่ะผู้จับใส่สามตัวเอาเมียแล้วใส่น้ำนั่นน่ะ
ค่ะ
พอเห็นน้ำเล่าพอเห็นสองเทียสามเทียมันก็บอกแค่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์อยู่นี่มาศูนย์เก้ากับเก้าศูนย์อยู่นี่แหละมันก็ไว้เออเห็นพ่อใหญ่นั่นน่ะมันก็มาอีหลีแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ พ่อใหญ่ ตั้งชื่อพ่อใหญ่ศูนย์เก้าแล้วค่ะปู่
เออนั่นล่ะแต่ว่าคันเห็นน้องสาวนี่มันก็มาจากสี่หนึ่ง
ค่ะ
ย่ำไหนไปเลยแต่ว่ามันสิเป็นจับเป็นสามตัวนี่ผู้ว่ามันสิเป็นสี่หนึ่งหนึ่งบ่เงือที่หนึ่งสี่หนึ่งไปจังซี่มา
ก็เป็นไปได้นะคะ ทุเรียนมันกับทุเรียนมันก็เป็นยาวๆขึ้นมาจังซี่เนาะค่ะ เป็นหนึ่งก็ได้เด้ค่ะปู่
ตัวเรียนกับเพิ่นบอกบอกว่าในหนึ่งอยู่แล้วบ่ได้หลายแล้วกินในเดียวเออในเดียว
นั่นแหล้วมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วไหมคะปู่
อืมนั่นล่ะปู่ก็เลยว่าเด็กน้อยกันหนึ่งอยู่แล้วมันสิเป็นสี่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งนี่แหละ
ค่ะ
แต่มันมาสามตัวนะที่ใหญ่ๆสามตัวเนาะอยากให้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นได้สามตัวแต่ว่าที่แน่ๆนี่สองตัวนี่ติดสี่กับหนึ่งอยู่แล้ววันเดียว
ค่ะ ค่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ติดอยู่แล้ววันเดียวสองตัวนี่
ค่ะ
แต่กันมาสามตัวคือมันจะเป็นเลขหามหรือเลขเป่าจังซี่ละ
ค่ะ
เพราะมันมีเด็กหน่อยกับตัวเลี้ยนน้ำนะ
ค่ะ
เอาเขียนลงไปเพิ่นเบิ่งน้ำหมอ
ค่ะปู่
นี่ละกันแม่นพอผู้ฝันสองตอน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องความฝันนะแต่ว่าบ่บ่เป็นตัวได้เป็นความฝันแต่ว่ากันผู้ฝันเห็นญาติพี่น้องที่กับแม่นเนี่ยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันผู้ที่อันตีหลังผู้เนี่ยก็บ่เป็นอะไรได้พ่อใหญ่นี่ก็เลยก็ให้ว่าเพิ่นให้ว่าเพิ่นเป็นญาตินะ
ค่ะ
เป็นเพิ่นเพิ่นเป็นยามใดเพิ่นก็จังซี่ล่ะอันนี้ญาติพี่น้องคือจังลูกจังซี่ล่ะเห็นเพิ่นยามใดมันก็มาโลดหกแต่วันนี้เพิ่นก็มีสามล้ออืมละเขียนลงให้เพิ่นเบิ่งนำนี่ก็ได้ผู้ก็ฝันจังซี่ล่ะแปลใส่กันนำ
ค่ะ ค่ะ
แอบซี่เพิ่นแปลใส่นำใกล้ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
อืมแปลใส่กันแอบซี่เป็นแปลใส่กันว่าบ่บ่ได้เป็นตัวแต่ว่าแห่งผู้ฝันแบบที่ว่าเป็นแบบแต่ลักษณะแบบที่ว่าฝันฝันเห็นญาติพี่น้องสมมีเต้าออกทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
เป็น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 เลขโชคเลยวันต่อไปเออเพราะว่าเออมีเห็นหลวงตู่พร้อมนี่มีหลวงตู่นำอาจจะมีเก่า
ค่ะ งวดนี้บ่ครับปู่
แม่นคันคันเป็นสองตัวก็จะเป็นเก้าหาเนี่ย
เก้าห้าค่ะ
พอเห็นเพิ่นอยู่กับพระเออเห็นเพิ่นอยู่กับอ่าพระนุ่ม
โอ้ ค่ะปู่
อาจมันจะมีรางเนาะ
ค่ะ
อาจจะมีรางมีบุญขึ้นมาเนาะเออเก้าหาเห็นเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เห็นหลวงตู่ว่าหวดฟังงานผู้ก็เห็นหลวงตู่เด้
แม่นค่ะ
เห็นเจ้าวาดเด้
ค่ะ
เห็นเจ้าวาดเด้หวดฟังก็เลยเออ
ค่ะ
เห็นเพิ่นเอออันนี้เพิ่นมันจะมีแต่เก่านะแต่ว่าเพิ่นอยู่กับพานุ่มพานุ่มหลายคนอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเป็นพระใหญ่ผู้เดียวนะแต่ว่าเลขตีไว้สองตัวตีเก้าหา
ถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่ก็สิมีเก้าตลอดนะคะ เจ้าวัด
แมนแมนก็จะเลือกมาเอาไปทางเพียนบ้านน้ำเพราะว่ากันลักษณะผู้ฝันนี่คันคันว่ามาทางรัฐบาลก็มันสิออกเปลี่ยนบ้านก่อนนะ
จ้ะ
บอก เอฟ ซี เพิ่นนำว่าความฝันปูนี่ล่ะ
ค่ะ
เห็นว่าวันนั้นปูฝันเห็นน้องสาวลงสากันออกทั้งสองหวดเลยเนาะกันเล่าไหม
ค่ะ
อืมหวดผู้ที่ขนเขาใช้เครื่องบินถือข้ามต่างประเทศนะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ฝันมาเห็นน้องลงสาแล้วผู้จังมาฝันมาที่ขนเขาใช้เครื่องบินข้ามต่างประเทศได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ไปเล่าเห็นบ่ไปเล่าทั้งสองอันเลย
ค่ะ
เนาะเมื่อใดล่ะเล่า
มื้ออื่นค่ะ
อะไรเพิ่นเอาไปทางเปลี่ยนบ้านน้ำก่อน อ่าทางรัฐบาลเฮาก็ ที่หลังเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ลงทางรัฐบาลนี่แหละเจ้าที่อาจจะไปเปลี่ยนบ้านก่อนนะ
ค่ะ
อันเพิ่นจะสองอย่างเอา ให้มีโชคมีหมันตั้ง เอฟ ซี เอมินเด้อ
ค่ะปู่
เพิ่นคนไหนคนแช่ฮะเดี๋ยวปู่ฝันได้เป็นโตอีกฮะเดี๋ยวเพิ่นมาย้ำมาบอกเป็นโตอีกหรือเห็นป้าเขาป้าหยังสิก็มันสิฝันดีนะ
ค่ะ
อันนี้ปู่ก็ฝันจังซี่ก็มาบอกสุฟังสิละ
จ้า
เอาให้มีโชคมีหมันทั้ง เอฟ ซี เอมิน ได้จับเงินแสนเงินล้านทั้งอยู่
ค่ะ
ลาวทั้งอยู่ไทยนะ
จ้าปู่
น้องยิ่งปัง
ค่ะ
ๆเจริญพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องแนวทางของปู่ค่ะมีหกสามศูนย์ สี่หกสาม หนึ่งสี่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง เก้าห้าหกสาม หนึ่งสี่ แล้วก็สี่หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่าที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับอ่าความฝันของปู่ว่าจังใดนะคะแอดเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องสิมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปจากแนวทางของอาทิปูรตีให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนเฮาก็คิดบ่คือกันพอพี่น้องมีความคิดเห็นว่าใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ